สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เราจะเม้าท์มอยหอยสังกันสักนิดหนึ่งนะคะ เม้าท์มอยหอยสังสักนิดหนึ่งค่ะ กินข้าวบ่ได้ค่ะมื้อเจ้าค่ะ มากินกาแฟแก้วเดิมของเราคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ อวสานแจ่วบองมาอีกหนึ่งวันค่ะมื้อเจ้าค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะ เมืองไทยเฮาได้หยังกินกันเนาะค่ะมื้อเจ้าค่ะ เฮ้ย เมียค่ะ ฝนตกบรรยากาศไม่ดีด้วยนะคะ วันนี้ขายบุฟเฟ่ต์เพิ่งเสร็จค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆ แอนมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆคะ แอนมีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ มีเพื่อนๆถามแอนว่า ไอ้หยังเกาะเปิดร้านอาหารยากไหมนะคะเพื่อนๆคะ แอนจะบอกว่าชีวิตของเรากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ จะพูดให้ฟังสมัยตอนที่ทำฟู้ดทรัคนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี่แอนไม่ได้มีร้านน้อยๆหอยสังแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะ เมื่อก่อนนี่แอนมีร้านฟู้ดทรัคค่ะ อันคันสิเว้าไปสมัยตะกี้เนาะมื้อเจ้าค่ะ ถ้าเป็นพระบิดาก็คือสิดี มีหม่องให้ขออนุญาตนะคะ มีหม่องให้ถ่ายของเสียลงคือเขานะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ธุรกิจฟู้ดทรัคนี่จะยุ่งยากมากกว่าเรามีร้านอาหารเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำก็ไม่มีนะคะ ฟู้ดทรัคนี่ ห้องน้ำก็ไม่มี น้ำเราก็ต้องใช้แบบประหยัดมากมากเลยค่ะ เพราะว่าในฟู้ดทรัคแต่ละคันนี่ เขาจะมีถังน้ำให้เราไม่ใหญ่นะคะ แอนจะพูดถึงฟู้ดทรัคของแอนสมัยก่อนนะ มีน้ำอยู่แค่ 2 ถัง ถังละ 10 ลิตรค่ะมื้อเจ้าคะ คิดเบิ่งว่า 10 ลิตรนี่ มันหน่อยหรือมันหลายนะคะ เราจะใช้แบบจังไดล่ะ หูดับตับไหม้เราใช้ไม่ได้นะคะ แต่จะยังไงก็ช่างก็ตามนะคะ ฟู้ดทรัคของแอนนี่ ถึงเราจะมีน้ำน้อยนี่ ให้ใส่หน่อยนี่ แต่กระทะทุกลูกทุกใบของแอนที่แอนทำกับข้าวนี่ แอนล้างนะคะเพื่อนๆ บ่แม่นว่า ไม่ใช่ว่าเอากระดาษเช็ดหรือล้างนิดหน่อยแล้วเอามาใช้ แอนบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะคะ เพราะหยังติ อัน กะบ่ฮู้คือกันค่ะ มันเป็นความเคยชินของเรายังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วถามว่า 20 ลิตรน่ะพอเหรอ ถ้าใช้น่ะ บ่แม่นนะคะเพื่อนๆ คือ ที่ตั้งฟู้ดทรัคของเราน่ะจะติดกับบริษัทที่เราเฮาเซาทีของเพิ่นเลยนะแม่ค่ะ เรานี่ 20 ลิตรนี่บ่แม่นว่าเฮาใส่ได้หมดมื้อนะคะ ถ้าหมดในถัง 20 ลิตรนี่ก็จะไปหิ้วค่ะ ไปหิ้วจากบริษัทที่เราเช่าดินเช่าที่ของเขาน่ะ มาเติมตลอดเติมตลอดค่ะ อุ๊ยวันหนึ่งหมดไม่รู้กี่ถังต่อกี่ถังค่ะเพื่อนๆ แต่ดีหน่อยว่าตอนที่เรามีฟู้ดทรัคใหม่ๆนะลูกค้าเรายังไม่เยอะ 2-3 ปีนี่ลูกค้าร้าน Nion's Thai นี่บ่ทันได้หลายนะคะคัสซาเนี่ยยัง 3-4 พัน 5,000 อยู่แบบนี้นะคะ นานๆจะถึงหมื่นทีนึงนะคะ สมัยก่อนนะคะ บานที่นี่ถามว่าแล้วลำบากมากไหมที่มีฟู้ดทรัคในตัวแอนสำหรับตัวแอนนี่แอนว่ามันลำบากนะคะ เพื่อนๆที่มีฟู้ดทรัคหลายๆช่องที่แอนดู YouTube น่ะแอนยอมรับว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเขาเก่งมากเลยนะคะ อย่างมีเพื่อนคนหนึ่งพี่คนหนึ่งนั่น เขาเฮ็ดฟู้ดทรัคได้เกือบ 10 ปีเลยนะคะ ยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆค่ะ ขนาดของเราว่าบึกว่าทนขนาดนี้เรายังอยู่ได้แค่ 3 ปีนะคะฟู้ดทรัคของเรานะคะ แล้วแอนก็จัดการขายฟู้ดทรัคนะ มาทำเป็นร้านน้อยๆของแอนแบบนี้นะคะ แต่ จุดตรงที่แอนอยู่นะก็ไม่ได้ห่างจากจุดตรงที่แอนตั้งฟู้ดทรัคสักเท่าไหร่นะคะ ตรงที่แอนตั้งฟู้ดทรัคนะจะเป็นตรงที่แอนจอดรถนะเพื่อนๆคงจะเห็นที่จอดรถของแอนเนาะนั่นแหละค่ะ แล้ว อันข้างหลังก็แฟนแอนก็จะเช่าเขาครึ่งหนึ่งทำบริษัทนะเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ อันมันก็เลยง่ายนะแม่ค่ะ แล้วแอนก็เลยมาเช่าต่ออีกตรงนี้เขากับมาเฮ็ดสัญญาจากฟู้ดทรัคนี่ เราไม่ได้มีกระดาษไม่ได้ทำสัญญาอะไรมากนะของฟู้ดทรัคแต่พอเรามาเปลี่ยนเป็นทำร้านเล็กๆนี่ จะร้านเล็กร้านน้อยร้านใหญ่นี่ เราต้องเปลี่ยนกระดาษนะคะเป็นเพื่อน เปลี่ยนกระดาษจากอันฟู้ดทรัคมาเป็นเทคเอาเวมาเป็นหมองนีนี่ค่ะ แอนก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกระดาษหรอกค่ะ เพราะว่าแฟนแอนเขาจะทำให้แอนทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่า ถามว่ายุ่งยากไหมสำหรับตัวแอนนี่แอนว่าบ่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่า บางคนก็ว่าไม่มีใบกุ๊กเปิดได้ไหม บางคนก็ถามเราแบบนี้ ไม่มีใบกุ๊กก็เปิดได้นะคะ ถ้าคุณทำกับข้าวเป็นค่ะ แต่สำหรับตัวแอนนี่แอนไปเรียนก่อน มีใบกุ๊กเรียบร้อย แล้วแอนค่อยมาเปิดฟู้ดทรัคนะคะ เพราะว่าแอนไม่เก่งด้านกับข้าวไทยพวกนี้ แต่ทำนะทำได้แอนก็เลยไปเรียนเอาประสบการณ์ตอนที่แอนรอวีซ่ามาที่นี่นะคะ เรียงของแอนนี่มันแบบค่อนข้างที่สลับซับซ้อนนะคะ เพื่อนๆถ้าขอวีซ่าแต่งงาน เพื่อนๆจะรู้ว่ามันใช้เวลารอ 6 เดือนเกือบ 7 เดือนก็มีบางคนเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ต่ำๆนี่ไม่ต่ำกว่า 6 เดือนค่ะ ที่วีซ่าแต่งงานวีซ่าทำงานอะไรต่างๆ นานานะคะ ถ้าบางคนว่า 3 เดือนก็ได้แล้ว อย่าไปเชื่อนะคะ ยุโรปบ่มีค่ะ วีซ่าทำงานวีซ่าตามแฟนนี่บ่มีค่ะ 3 เดือนขอแล้วรู้ผลไม่มีค่ะ แต่ถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมแฟน วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าเยี่ยมญาติ วีซ่ามา 10 วัน 15 วันจั่งซี้อาทิตย์เดียวเฮาก็ฮู้ค่ะ แต่ละวีซ่านี่จะใช้ระยะการรอไม่เหมือนกันนะคะ แล้วมาเข้าเรื่องกระดาษนะคะ แล้วเรื่องอันตอนที่แอนรอวีซ่าน่ะ แอนก็สิไปเรียนค่ะ ไปเรียนทำกุ๊กทำกับข้าวทำผัดไทยทำซอสต่างๆ นานาของแอนก็ว่ากันไปนะคะ คือฆ่าเวลาให้เวลานี่มันดูเหมือนจะเดินไปเร็วประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องมานั่งจำเจอยู่กับบ้าน อ้าว บางคนจะสงสัยใช่ไหมว่า อ้าว แล้วทำไมต้องไปเรียน เธอรู้เหรอว่า ถ้าเธอมาเหยียบสวีเดนนี่ เธอจะเปิดร้านอาหาร รู้ค่ะ อ้าวทำไมรู้ บางคนก็จะสงสัยใช่ไหมรู้นะคือหมายถึงอย่างนี้ ครั้งแรกครั้งแรกนะมานะคือแอนนะมา 3 เดือนก่อน มาเยี่ยมแฟนก่อนใช่ไหม แล้วค่อยกลับไปทำวีซ่าถาวรนะคะเพื่อนๆคะ แล้วมา 3 เดือนนี่ แอนก็ได้จัดการใน 3 เดือนที่แอนมาเยี่ยมแฟนนี่แอนก็ได้จัดการไปสั่งวัดรถ ไปสั่งครัว ไปสั่งตัดครัวตัดทุกอย่างตัดเตากงเตาแก๊สไป คือรถฟุตทรัคคันแรกในชีวิตของแอนนี่ แอนออกแบบเอง แอนคิดเองว่าแอนจะเอาตู้เอาเตากงเตาแก๊สกี่หัว เอาหม้อหุงข้าวกี่ลูก เอาอะไรมั่งอย่างนี้ แอนสั่งเขาตัดเลยค่ะ สั่งตัดพอดีแฟนแอนน่ะเขาออกแบบเขาเก่งทางออกแบบพวกนี้แค่เราบอกเขาว่าเออฉันจะเอาตรงนี้ตรงนี้เขาก็เฮ็ดให้เฮาได้ค่ะ แล้วแอนไม่ได้ซื้อรถมือสองนะคะฟุตทรัคพูดง่าย ๆ ว่าไม่ได้บ่ได้เป็นรถมือสองค่ะ แอนซื้อมารถคันแรกฟุตทรัคของแอนนี่ราคา 400,000เกือบ 500,000นะคะมือใหม่นะคะถ้าบวกมั่มบวกหยังเข้าไปก็สิ500,000เลยล่ะค่ะ บวกกันนั่นบวกเพิ่นเอิ้นมั่มบ่คือเพิ่นเอิ้นอีหยังแอนก็บ่เข้าใจคือกันค่ะ อันแล้วทีนี้มันจะออกมาได้ในระบบที่เราต้องการเลยนะคะ แก๊สถังใหญ่ใส่ได้2ถัง แบบว่าอุ้ยรถแอนใหญ่ค่ะ แอนขายใน 3 ปีน่ะ 3 ปีละแอนมาขายราคารถ food truck ของแอนก็ไม่ได้ตกนะคะสต็อกโฮล์มเขามาซื้อค่ะ ไม่ได้ราคาตกเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างใหม่แอนนี่ แต่อย่างครัวแอนนี่เพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแอนไม่มีรูป food truck สมัยเก่าเลยค่ะ ถ่าย YouTube บ่เป็นค่ะ ถ่ายวิดีโอไม่เป็น ถ่ายอะไรไม่เป็นทั้งสิ้นทั้งปวง มีแค่รูปค่ะ รูปก็มีอยู่ในคอมมุนค่ะ เอามาใส่โทรศัพท์ก็ใส่ไม่เป็นค่ะเพื่อนๆคะ ถ้าแอนเอาออกมาได้แอนจะเอามาให้ดู ถ้าทำเป็นนะคะ มันอยู่ในคอมของแฟนแอนนะคะ แล้วก็ขายไป 3 ปีกว่านี่ แอนได้ราคาไม่ตกเลยนะคะ food truck แล้วแอนก็มาลงทุนที่นี่ใหม่อีก มาลงทุนอยู่นี่ใหม่อีกก็เยอะกว่าราคา food truck อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาต้องมีที่นั่ง เขาต้องมีนู่นนี่นั่นข้างนอกอีก อุ้ยแบบคนละ feel ค่ะเพื่อนๆคะ คนละ feel จากเราต้องใช้น้ำประหยัดใช่ไหมเมื่อก่อน เราต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำที่ข้างๆ ที่ปั๊มที่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ หน้าหนาวนี่ หนาวแบบจับจิตเลยนะคะ สิมาใส่เสื้อแขนสั้นใส่แบบนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ก็สนุกตรงที่ว่าแบบว่าเวลาเราเดินเราทำอะไรกัน เราจะทำงาน food truck นี่เราทำงาน 2-3 คนเลยนะคะ เพราะว่าแอนต้องหิ้วน้ำด้วยค่ะ ก็เลยจ้างเด็กผู้ชายมาเพื่อที่จะแบกน้ำแล้วก็ทิ้งน้ำเสียด้วยนะคะเพื่อนๆ มีทุกอย่างค่ะ น้ำเสียก็ต้องแบกไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ น้ำจะใช้ก็ต้องแบกเข้ามา ทุกอย่างคือแบกค่ะ แล้วตอนทำครัวเสร็จนี่ ยากที่สุดคือตอนจะล้างแล้วก็ปิดร้านค่ะ แต่แฟนแอนก็เพิ่นก็ย่องด้วยค่ะ เขาก็ชมด้วยค่ะว่าแอนเก่งนะทำ food truck ได้ถึง 3 เดือนลูกค้าก็ย่องด้วยค่ะ แล้วที่นี่3 เดือนแอน3 ปีกว่าๆโทษค่ะ แอนก็มาเปลี่ยนเป็นอันนี้ แต่แอนไม่ได้ปิดนะคะ ที่เขาก่อสร้างที่เขาทำครัวตรงนี้ให้แอนไม่ได้ปิด เพราะว่าแอนเอาที่ที่ขยับมาฝั่งนี้ใช่ไหมแอนก็ก่อสร้างตรงนี้เลย แต่แอนก็ขาย food truck อยู่ประมาณ 3 ปี 6 เดือนได้ละค่ะ กว่าตรงนี้จะเสร็จนะคะ จะหยุดอยู่หรอกพักอยู่หรอกสั่งของสั่งอะไรเคลียร์ของอะไรอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ว่าเราต้องขุดว่างท่อน้ำสงน้ำเสียด้วยขุดวางท่อน้ำเข้าน้ำออกทุกอย่างเลยนะคะ ค่อนข้างที่สิยากไปอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วถามว่า food truck นี่สนุกไหม สนุกก็สนุกนะคะลำบากก็ลำบากทุกข์ก็ทุกข์ ทุกอย่างอยู่ที่ food truck ค่ะเพื่อนๆคะ โอ้ย บ่อยากสิเว้าเลยค่ะ ชีวิตการมาใช้ชีวิตการเป็นอยู่ที่มาอยู่สวีเดนนี่ ไม่ใช่คุณหนูจ๋า ไม่ใช่มาดามจ๋านะคะเพื่อนๆ สมัยก่อนนี่ แฟนนี่บ่ได้บังคับให้เฮาเฮ็ดนะคะ อย่างที่แอนเคยพูดมาแล้ว เขาไม่ได้บังคับให้เราทำ แต่โดยความรู้ของเฮาและความรักของเราชอบในสิ่งนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งแอนก็ไม่อยากเป็นลูกจ้างของแฟนด้วย แฟนแอนน่ะมีบริษัทถึงสองบริษัทนะคะ แต่ว่าแอนน่ะบ่อยากเป็นลูกจ้างของเพิ่นน่ะ เขาก็ให้เราไปทำงานกับเขานั่นแหละ แต่ว่าอยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะ จิกกัดกันนี่คือมันเป็นนิสัยของลิ้นกับฟันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เฮาอย่าจิกอย่ากัดกันเถาะ สู้เฮาออกไปทำมาหากินตรงที่แอนก็รักทำกับข้าว แฟนแอนเขาทำบริษัทเกี่ยวกับไฟฟ้าและช็อกโกแลตนะคะ เมื่อก่อนนี่ที่แอนมาอยู่ใหม่ๆนะ แต่แอนไม่ชอบสักอย่างหนึ่งค่ะ ช็อกโกแลตแอนก็บ่เอา แอนว่าแอนไม่ชอบที่จะไปอยู่กับอย่างนั้นน่ะค่ะ กับแรงงานของประเทศเขาด้วย แล้ว โอ้ย แล้วจุกจิก แล้วไปใส่เครื่องของเขาทุกอย่างไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วไฟฟ้านี่เราไม่มีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วค่ะ แต่น้องแอนน่ะทำนะคะ ทำกับแฟนมั่ง ทำกับแอนมั่ง บริษัทไฟฟ้านะคะ เพราะว่าน้องแอนเขาเรียนมาฝั่งนี้ เขาก็เลยได้เฮ็ดทั้งร้านไทย ทั้งกับแฟนแอนนะคะ แต่ตอนนี้แฟนแอนคือเขาอยู่ในวัยที่แบบว่าสิว่าเกษียณก็ว่าได้ล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยขายบริษัทแล้วก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ถือบ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวแอนนี่ อายุของแอนก็จะเพิ่งจะ 40 ต้นๆ แอนก็ต้องทำงานบืนหน้าต่อไป เพราะว่าเฮายังบ่ถึงวัยเกษียณนะคะ การที่เราอยู่ต่างประเทศนี่ ถ้าเราไม่ถึงวัยเกษียณนี่ เฮาต้องทำงานจนเฮาเกษียณเด้อค่ะ เราจะมานั่งงอมืองอเท้า เราไม่มีกินนะคะเพื่อนๆ ข้าวเราหมดเราก็ต้องซื้อ เราไม่มีนาให้ทำนะคะ น้ำเราไม่มีเราก็ต้องซื้อ เราไม่มี จั่งใดล่ะ บ่แม่นว่าสิเดินไปขอเพื่อนบ้านกินนี่แบบนี้ไม่ได้นะคะ เม้าท์มอยหอยสังกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาเบาๆ คลิปนี้นะคะ เม้าท์มอยให้ไป ให้ลืมการกินข้าวนะคะ หมู่เจ้าคะ ให้ลืมการกินแจ่วบองค่ะ นะคะ เมื่อย เว้าหลายๆ ก็เริ่มสิเมื่อย ก็เฮ็ดงานแล้วเนาะหมู่เจ้าค่ะ แขกกำลังเริ่มมาอีกค่ะ พักยกกันสักนิดนึง กินกาแฟกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เม้าท์มอยหอยสังกันต่อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเม้าท์มอยหอยสังเรื่องการทำร้านนี่ลงทุนไปอีกเท่าไหร่นะคะ ในร้านน้อยๆ หอยสังของเรานี่ เดี๋ยวจะมีโอกาสจะมาทำแน่ๆ ค่ะ คลิปนี้เม้าท์มอยหอยสัง สมัยเป็นสาวฟรุตทรัคไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อันตะวันประเทศสวีเดนเพิ่นบ่ได้เอิ้นฟรุตทรัคดอกค่ะเพิ่นเอิ้นนั่นเพิ่นเอิ้นวางจังซี่นะคะ วางแบบว่า วางมันก็คือสิฟรุตทรัคหั่นละแต่ว่าแอนน้องสิเอิ้นสับสนซื่อๆเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย